ใจฉัน มันเป็น คุณผู้ชมครับ บอกเลยว่าไม่ได้นัดเลย ความเป็นสัญชาตญาณล้วนๆ
เดี๋ยวนะฮะประเด็นคืออะไรรู้ไหมเพื่อนเห็นว่าผิดคิวเพื่อนควรจะห้ามแต่เหมือนเพื่อนไม่ห้าม
ว่า อ๋อ
เพื่อนมีความสนับสนุนด้วยการขยับเข้ามาก้าวหนึ่ง
เพื่อความสมจริงในการแสดง เราก็ต้องได้ไปตามบทบาทอะไรอย่างนี้
นี่ยังไม่จบนี่ยังร้องเพลงไม่จบเลย
อ้าว
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใคร ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกลง
เป็นเบนซ์ร้องแล้ว ให้อยู่ด้วยไหม
เดี๋ยว เราร้องก็ต้องถามเราว่าอยากให้อยู่ไหม
เบนซ์เชื่อเร็วดิไม่ต้องร้องเพลงหรอกพูดกันอย่างเงี้ย เขาดีใจแล้ว
เดี๋ยว คือในนี้มีเนื้อเพลงใช่ไหม
ไม่มี
เอ้าเมื่อกี้ถูกหน่อย
ก็เอามาจากบ้านมันไม่มีอินเทอร์เน็ตพอดีช่วงนี้งานน้อยไม่มีตังค์จ่าย
มานี่มา เอาแปะ จะได้ปลดล็อกเรา เดี๋ยวนะในนี้คือไม่มี
ไม่เคยล็อกอ่ะมาทีไรก็เปิดประตูให้ทุกที
เดี๋ยวคิดแบบ
คิดอะไร คิดอะไร คิดอะไร
เหรอ ไม่เคยร้องเลยเหรอ
ไม่เคย นี่ล่าสุด2
อ๋อ
วันที่แล้ว
2 วันที่แล้ว
ร้องเพลงดีกว่าเชื่อ เอ้า
บอกเลยว่าไอ้เรื่องพวกนี้เราจะไม่พูดกัน
ครับผม
เพราะว่า
ครับ
ทุกคนคืออยู่ด้วยกันมานาน เราพูดไปเนี่ย เรากลัวมาริวจัง จะเสียสิ
อะไรที่ดีก็เก็บ อะไรไม่ดีก็ลืมมันไป
อ๋อ
โอ้ยร้องเพลงเถอะ
ไม่ เดี๋ยว
อ่ะมึงจะเล่นอะไรมึงเล่นอะไรอ่ะ อะไรแค่เงิน5,000เนี่ยมึงเอาเพื่อนมาเผาขนาดนี้เลย
ไม่เกี่ยวกับเงิน
อ่ะ เอาไปจะพูดอะไร
ร้องเพลงร้องเพลงแล้วกันเดี๋ยวนะของเบนเพลงอะไรก่อนเดี๋ยวเบนจะได้พูดเข้าเพลง
อ่ะ
อ๋อ ดีเลยเพลงเนี้ย ช่วยร้องด้วยนะโอเคไหม จัดไปฮะ